สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกมวันพีชนะทุกคน แล้วผมก็เปิดได้เลยนะครับ <laughs> แซทเทิล แล้วมายังไงเนี่ย ผมไม่ได้อ่านเทรดเลย ไม่ได้เล่นนานด้วยนะครับ โอ้โห skill ไม่สนใจลดความเสียหายเต็มเลยนะครับ นี่น่าจะ warp ธงได้นะ ผมคิดว่ากดตีค้าง warp ธงมั้ง เมื่อตัวเองได้ฉีดสมบัติเป็น getter เออ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยไปเล่นกันในเกมแล้วกันนะทุกคน เอาเป็นว่าผมได้ละ <laughs> เปิดไปประมาณอยู่กี่เพชรเนี่ย ห้าร้อยเพชร หกร้อยเพชรมั้ง นะครับ โอ้โห ดูดีครับ ตอนนี้ตัว meta ผมก็ไม่ได้อยากจะโม้อะไรหรอกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ตัวใหม่มาอยู่ไหน นี่ <laughs> นี่ผมยังไม่พลาดเลยตัว meta ใหม่ๆอ่ะทุกคน เอาตรงเลยดีเนี่ย ไม่พลาดเลยนะ เดี๋ยวผมต้องไป อ่า ไต่อีเวนต์ก่อน ยัดเศษด้วย แต่ผมยัดเศษตึงๆเลย อย่าตื่นตูมไปเจ้ามดปวกนี่ไง นี่ไง แอคเลยไง เป็นสายโล่สินะ สามไคโด เป็นโซออนถูกต้องไหม เฮ้ย Defender อ๋อ ไม่ใช่เหรอ Defender โลกใหม่ อ๋อ โอ้ ตอนแรกนึกว่ามีโซออนด้วย แต่เป็นสัตว์มายาจริงน่าจะมีอะ ทำไมแท็กมันน้อยจังอะ ตอนแรกผมคิดว่าแบบน่าจะมีโซออนอะไรอย่างงี้ ไม่เป็นไร แต่แล้วไง นี่ โลเกียเหรอ แล้วผมเป็นโลเกีย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเซตนี้ดีกว่า นี่นี่นี่ ปึ๊บ แล้วก็เอา เหมือนผมจะมีอยู่นะเหรียญหน้า โอเค อันนี้แล้ว ไป นี่แหละ อี เอ็กซ์ ใช่ไหม ไหนดูดิ เออ บูลุง อี เอ็กซ์ อืม ถูก ไหนดูดิ โอ้โห เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมง ในเวลาเปลี่ยนนี่กือเลย นิกะ ลาก่อนน้อง นี่ แบทเทิลดิรออะไรอ่ะ แต่ต้องลองไปเล่นดูแล้ว เอ้ยผมจะยัดเศษนี่ นี่นะผมเก็บเศษไว้ โป้ง ผมสุดอยู่ละ ผมอวยสีดำเองผมก็สุดอยู่ละ ผมขาดอีกร้อยห้าสิบห้าเศษ โอเค โหไม่ได้แลกอะไรพวกนี้เลย แต่ละวัน พันกว่าเรื่อง ปึ๊บปึ๊บ โอเค เออลืมอันนี้เลย อัพเวล นี่ขาดแค่บูทละ เอาไปเล่นคู่กราฟเดี๋ยว โหมี Defender แล้วก็ Getter ด้วยเหรอ เดี๋ยวค่อยมาอ่านแล้วกัน ไปลุยทุกคนไป แล้วก็ผมก็ได้ไป จัดเจ้าตัวนี้ จนเวลแปดสิบกว่าเฮ้ยไม่ใช่สิเก้าสิบกว่าแล้วนะครับขาดอีกร้อยสิบสี่เศษก็จะเวลร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อัพบูสต์สองเรียบร้อยนะครับใส่เหรียญประมาณนี้เลยนะครับผม ซึ่งหลังจากที่ผมลองไปเล่นดูผมมองว่าตัวมันค่อนข้างตายยากมากๆนะครับ คือ stack มันเนี่ย ทุกอ่าตอนแรกเริ่มใช่ไหมมันจะมีสอง stack เนาะแล้วก็ ถ้าเรามี stack อยู่เราจะไม่ตายนะครับ เออเราจะตายก็ต่อเมื่อเรา stack หมด ทุกครั้งที่เราตายเราจะหา stack หนึ่งนะครับแล้วถ้าเราดึงธงเราก็จะ stack เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนะ ซึ่ง กราฟก็โดนเหมือนกันนะครับกราฟ กราฟตัวละครที่มี shield ตี ตีปู่เนี่ยจะ เอ่อเด้ง def นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าวิคล้ายๆกับ ตัวของ ไอ้นั่นเลยผมว่าแล้วถ้ามันมาแก้กราฟมันต้องเอา trait นี้มา ไม่งั้นมันแก้กราฟไม่ร้อยไงอันนี้คือแก้ร้อยนะครับ อ่าอันนี้ก็ ยอมจริงว่ามันโหดจริงๆครับ แต่ว่าถ้าเราจะเก็บ stack เนี่ยเนี่ยเราจำเป็นต้องดึงธงนะทุกคนเนี่ย เราจำเป็นต้องดึงธงนะ ถ้าที่ผมอ่านไม่รู้ผมอ่านถูกหรืออ่านผิดนะแต่คือ เนี่ยดึงธง หรือว่าผมอ่านถูกหรืออ่านผิดวะ ปกตินี่ดึงธงแล้วมันได้หนึ่งไม่ใช่หรอ ไม่เป็นไรลุยตอนนี้อาจจะยังไม่ เฮ้ยโหมันไม่ได้ดึง โอ้โห นี่ผมก็ได้หลายตาแล้วเนี่ย แต่ยังรู้สึก เฮ้ยดึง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  แล้วถ้าแตก ปึ้งเห็นไหมดึงธงเราจะได้ดึงแตกเป็นสี่แต่เมื่อกี้ผมเกิดมามีสองไม่ใช่หรอแล้วเมื่อกี้ดึงเราไม่ได้ว่ะ แอบงง นี่ไง ไหวหมดอะมีสี่สแต็กอะมาดิ มาเหอะให้ให้สิบตัวเลยมีสี่ชีวิตอะ <laughs> ฆ่าต้องฆ่าสี่รอบอะ มาดิ โป้ง โอ้โหดูเดียวกราฟต่อยไม่เข้าอ่ะเดียว โอ้กาแล็กซี่โอ้โหไม่ตาย โคตรถึกดูดิ ถึกวัวตายควายลง ขาวต้องหนีอะเนี่ย สู้ไม่ได้นะดูดิ โป้งตัวแตก โอ้โหเรียบร้อย <laughs> เนี่ยดูดิเดี๋ยวเราดึงแล้วได้อีกหนึ่งกันเนี่ยเดี๋ยวห้าเนี่ยดินี่ห้าเนี่ย stack ผมแบบ คือผมว่าดึงธงมันง่ายสุดนะผมไม่รู้ว่า stack อื่นมาจากไหนได้อีก knockback หรออันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน stack ขึ้นจากไหนบ้าง ผมอ่านแล้วผมงงอะตอนเนี้ย คือผมรู้แล้วผมเล่นดูแล้วผมรู้สึกว่า ได้จากการที่เราดึงธงเนี่ย <laughs> ได้หนึ่งแน่นอน โอ้โหดูดิครับ ผู้ซันหรือลี่อาจจะมาสู้ อืม โอ้โห ดูดิครับ เกรดเรายังเหลืออีกตั้งสี่นะครับอื้อหือดูดิครับ เกรดเราเหลืออีกตั้งเยอะนะครับ เผื่อจบเกมนี้เกรดเลยไม่หมดเลยนะครับโอ้โหดูดิ ฆ่าเลยเพื่อน มีเกรดอีกตั้งสี่ มีตั้งสี่ชีวิต เรียนว่าตายเกิดเกิดเกิด เกิดตายเกิดเกิดตายเกิดเกิดอ่ะ โอ้โหเลยดีครับตายกี่โมงครับเนี่ย อันนี้ยังไม่ตายมีอีกสี่ชีวิตนะเนี่ยดูดิตายไปแล้วหนึ่งเนี่ย โอ้โหดูดิ นัวเลยนัวเลย กาแล็กซี่แพ็กมาไม่สนใจอ่ะ นี่ครับเราเหลือสามชีวิตแล้วครับเราตายเป็นหนึ่งแต่เลือดเราเต็มใหม่แล้วก็โป้ง โป้งหืมแทงไส้ทะลุ นี่ไงเรียบร้อยโอ้โห เกมแรกครับนิ่มมาก <laughs> แต่มาไป เก้าพันเก้า เอ พี พี ด้วยนะครับเล่นชิวๆเหมือนนอนอยู่ใน ดง อะไรอะ เออ <laughs> ไปครับนี่ครับฆ่าไปห้าชาร์จไปสี่ดึงไปสามมันทำได้อเนกประสงค์มากนะทั้งสายวิ่งและสายโล่นะถ้าดึงธงก็เป็นสายวิ่งถ้าการธงก็เป็นสายโล่นะครับ มันดึงง่ายมาก นะตัวละครที่อเนกประสงค์แล้วโคตรโกงนะตอนนี้นะ ไม่ไหวจริงนะ meta ตอนนี้คือแท่น number one นะครับ ผมไปเล่นมาโคตรมันเล่นโคตรง่ายนะครับใครไม่มีต้องลองหามาเล่นดูแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอที่ gameplay เกมต่อไปกันแล้วผม แล้วก็มาอยู่กันที่ gameplay เกมต่อไปกันนะครับผม ด่านเปลี่ยนด่านกันบ้างนะครับ ด่านนี้แนะนำว่าให้ไปอยู่ข้างบนนะถ้าเป็นตัวเนี่ย ผมว่ามันคุมธงง่ายดีนะ อันนี้แล้วแต่คนนะครับ ผมว่าธงข้างล่างมันเสียเวลาเดิน แต่นี่มันก็ข้างบนมันก็เหมือนกันแหละที่จริงถ้าอยากนัวก็ไปธงล่างก็ได้นะแต่ผมว่าผมไปเอาธงบนดีกว่าเดี๋ยวดูเพื่อนก่อน นะครับ ว่าเพื่อนจะไปไหน ไป หาเพื่อนไปบนแล้วเราก็ไปข้างล่าง อย่างที่บอกครับเนี่ยเรามีสองอ่ะ โอ้แล้วมันแยกเราดึงธงด้วยมันไม่รู้มือ โป้ง โดะโดะแล้วก็แทงโป้ง จะสู้เหรอ โอ้แต่ตอนนี้เราเหลือหนึ่งเกตแล้วเหรอ เฮ้ย เราเข้าธงมาเราก็จะตายแล้วเหรอโอ้โห โอ้โหเสียดายรุจิไม่ให้เราดึงครับไม่รู้งานครับ โอ้โหรีบๆเลยนี่รีบไปจากแรง S เลย แรง S บวกอะรีบๆเลย โป้ง ให้ผมดึงเถอะผมจะได้ได้เกรด ผ่าออกธง โอ้ no เอ้าชิบหาย โดนขัด โป้งดึง สวย ฮะเกรดไม่ขึ้น ฮะ อะไรอะทำไมเกรดไม่ขึ้นวะ เนี่ยผมยังงงๆเรื่องเกรดอยู่อะทุกคน ยังในกากๆนะเพิ่งกลับมาเล่นนะครับอ่านแล้วแบบอ่านงงๆอะทุกคนผมอ่านแล้วนะแต่คืออ่านแล้วมันงงๆอะ นี่ได้สองแล้วงงเหมือนกัน โป้ง เดี๋ยวได้ตายแล้วเนี่ยบูตติดด้วยเขาอะ โป้ง โป้งแตก โอ้โหชิบหายฉากวันนี้ รีบหาธงดึงเลย โป้ง สวยได้เกรดหนึ่ง ได้จากไหนไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ดึงด้วยได้เกรดเพิ่มมาอีกหนึ่ง โป้ง เนี่ยชาร์จธงไม่ได้ได้เกรดเพิ่มนะ ดูดิ โต้มแตก เดี๋ยวรอดึงเขาเอ้ย skill สองมัน warp ไปได้นะ ถ้ามีคนดึงธงอ่ะ เนี่ยมัน warp อย่างนี้ได้เลยเนี่ย รู้ก็รู้ว่านิกะจับธงจากนอกธงเนี่ยล่ะ มันก็ตายเลย โอ้โห ไม่ทัน เอาเลยตายอยู่ดี โป้ง แทงไปก่อน โอ้โห แบกขนาดนี้ แต่ก็ยังแพ้อยู่ดีอ่ะทุกคน โอ้โห หลับ เรียบร้อย รีบๆไปจากแรง S บวกเลย ให้ไวเลย ให้ไว ให้ว่องเลย <laughs> รีบไปให้ไว ให้ว่องเลย เหลือง โอ้โห ดูดิครับ แบกขนาดไหนอ่ะ เนี่ยตั้งแต่เจรุจิแย่งหนึ่งธงละ สยองมาก ไปไปเจอที่เกมเพลย์ต่อไป แล้วก็มาอยู่กันที่เกมเพลย์เกมสุดท้ายนะครับผม ผมจะได้ขึ้นแรง เอส เอส หรือเปล่า เกมเกมนี้ อืม ไปกันเลยดีกว่า โอ้โห ฝั่งนู้นไม่มีตัวสู้เราเลย <laughs> ตัวที่จะสู้ตัวนี้ผมยังคิดไม่ออกอะตัวอะไรอะ ลุงแสงนี่ผมว่าเออต่อกรยากกว่านะ ผมเล่นตัวนี้เจอลุงแสงก็แอบเหนื่อยอยู่ สีมันแพ้ทางด้วยแหละนะครับ เราก็เล่นตามสเต็ปสายโล่ เดี๋ยวรอมีคนดึงธงกลางเราก็วาร์ปไป โอ้ย มันไม่ได้ดึง คิวสองมันจะวาร์ปได้ก็ต่อเมื่อมีคนดึงธงนะครับ เดี๋ยวผมวาร์ปขึ้นไปข้างบนดีกว่า นี่ไปนัวดีกว่า ไปนัวดีกว่า เอาหลับไปหนึ่ง หลับไปหนึ่ง โอ้โห โดน โป้ง โป้ง เฮ้ย โอ้โอ้โอ้จะเสียชีวิตแล้ว จะเสียชีวิตแล้ว จะเสียหนึ่งชีวิตแล้ว เฮ้ยเสียหนึ่งชีวิตแล้ว เอาล้ำไปแล้ว ดึงไหม ว้าไปเลย โป้ง โป้ง ดึงต่อ นี่ ได้เกรดขึ้นมาอีกหนึ่ง เนี่ยผมว่าบางครั้งมันดึงได้ บางครั้งมัน มันได้ มันได้ มันได้เกรด นี่ผมยังไม่ได้หาข้อมูลแน่นขนาดนั้นด้วย ผมแบบว่ารีบมาทำคลิปให้ทุกคนเลยไง ผมได้ปั๊บผมก็รีบทำคลิปเลย <laughs> ตอนแรกเปิดชิวๆ ไม่กี่เพชรก็ออกแล้ว ห้าร้อยหก ห้าร้อยเพชรเอง โบะขึ้นมาใหม่ ไง โอ้แต่แบบ เป็นตัวที่แบบ ใช้คำว่าทุเรศทุลังจริง <laughs> โป้ง เฮ้ย โป้ง โอ้โห damage เข้าสองอะไรอ่ะ เฮ้ย ที่มันตีแรงอะ เฮ้ย เกตไอ้เชี่ยมันโดนออกธงเหรอ โอ้โห เกตผมมีสี่ stack สี่ stack แอค แอค กำลังแอคอยู่ เอาผมลืมไปว่าตัวนี้มัน drop ไม่ได้ โอ้โห ตายคาธง หรือว่าหลุดนอกธงเมื่อกี้ โอ้โห ตัวใหญ่เกิน ขึ้น ขึ้นไม่ได้ด้วย โอ้โห กว่าจะเดินกินเวลาไปเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย ไปไหน โอ้โห ดูดิคน ที่ตานี้เหลืองจริงทุกคน <laughs> เฮ้ย หรือว่าตัวที่มาแก้ทางคือโรจิ แต่ผมอย่างที่บอกผมเล่นเกมนี้น้อยลงเยอะครับ ข้อมูลในเกม ความรู้ในเกมผมแบบ น้อยจริงครับ ตอนนี้นะ ผมยอมรับเลยว่า ผมไม่ได้เล่นนานนะ แล้วผมไม่ได้ศึกษาแบบเยอะขนาดนั้นด้วย นะครับ ต้องขออภัยนะ ข้อมูลผมอาจจะไม่ค่อยแน่นนะครับ เท่าเมื่อก่อนนะ ต้องมากลับมาศึกษาใหม่ถึงจะข้อมูลแน่นนะ ตอนนี้ก็คือ ยังไม่แน่นนะ <laughs> ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ยอมรับจากใจนะครับ <laughs> กลับมาเล่น ใน ในรอบไม่รู้กี่เดือน เนี่ยแสดงผมก็เข้ามาแบบล็อกอินดองเพชรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ รับของเงี้ยนะครับ เนี่ยเราก็รับไปนะครับ ของฟรีครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ใครได้ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ ถ้าคนไลค์เยอะผมอาจจะมาทำคลิปต่อก็ได้ ใครจะรู้ อ่าใช่ไหมล่ะ ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ